이루는 밤 더 커지는 맘 제가 오랜만이에요. 고민보다 더 빨리 내게 가까이 닿고 싶어. But now I'm stuck on Mars, right from Mars. สวัสดีครับ 도경수 Long time no see! 와! 제가 얘기할 수 있어요. 여러분들한테 한 가지 얘기할 수 있는 건
คือผมมีอะไรจะบอกทุกคนนะคะ ก็คือว่า
이 응원법이 지금까지 중에 가장 큽니다.
แฟนแชนที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับ ที่นี่ดังที่สุดเลยจริงๆ
One more time, make some noise!
สุดยอดไหมฮะแฟนๆสุดยอดไหมฮะ สุดยอดไปเลยทุกคน Energy ดีมาก ไม่ได้มาเมืองไทยนานขนาดไหนแล้วฮะ
이게 진짜 얼마만인가요? 진짜 한 6, 7년은 지난 것 같아요.
น่าจะผ่านไปประมาณ 6-7 ปีแล้วแล้วมั้งครับ
진짜 너무 오랜만에 와서 기분도 너무 좋고요.
ไม่ได้มานานมาก พอได้มาแบบนี้รู้สึกดีมาก
그리고 저는 태국의 음식이 너무 그리웠거든요.
แล้วก็คิดถึงอาหารไทยมากๆด้วย
그리고 제일 그리웠던 거는 물론 여러분이었습니다.
แล้วก็คิดถึงที่สุดคือทุกๆคนเลยนะคะ
งานในครั้งนี้นะครับ คือ fan concert ทัวร์ Bloom in Bangkok อยากรู้ว่าทำไมถึงใช้ชื่อ title ว่า Bloom ฮะ เพราะอะไรฮะ
이 Bloom의 의미는 피어나다라는 뜻이거든요.
Bloom แปลว่าเบ่งบานใช่ไหมครับ หรือผลิบาน
근데 이게 설명이 필요 없는 게 여러분은 이미 피어나신 것 같아요.
คืออันนี้ผมว่าไม่จำเป็นต้องอธิบายยาวหรือมาก เพราะว่าทุกคนนี่คือเบ่งบานผลิบานกันแล้ว
그러니까 뭐 짧게 설명해 드리면 제 앨범 3집명이 Blossom이었는데 거기에 어울리는 제목이 무엇일까 생각을 하다가 Bloom이라는 단어가 제일 잘 어울리더라고요.
ก็คือผมมีอัลบั้มที่ชื่อว่า Blossom ใช่ไหมคะ ผมก็อยากให้งานแฟนคอนเนี่ยมี title ที่เกี่ยวข้องแล้วก็แบบเหมาะกับ Blossom ด้วย ก็เลยนึกคำว่า Bloom ขึ้นมาครับ
근데 여러분들이 지금 제목에 그냥 걸맞게 아주 잘 어울리십니다.
คือจะบอกว่าผมรู้สึกดีใจมากๆ เพราะว่าทุกคนนี่คือเหมาะสมแล้วก็สมกับที่แบบเป็นแฟนๆของผมที่ผลิบานเบ่งบาน